ของใหญ่กินของใหญ่
มีท่านได้ไปเปลี่ยนชุดซ้ำม่วนตีน้อย100 โลได้ปลาตองมาฝากครับพี่น้องเนื้อเนียนเลย
สุดยอด
มันละเอียดแล้วมันยิ่งอันเด้งยิ่งอันนี้ได้ลูกเนื้อปลาตองนะมันเป็นก้อนเป็นอันนี้เด้งขึ้นเลย
แบบฟาด โอ้เด้งอีหลีสิใส่ฝาเฮียนติดเป๊ะเลย
โอ้ยเหนียวตึกเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้
โอ้
มีท่านได้ไปเปลี่ยนชุดซ้ำม่วน
ของใหญ่กินของใหญ่
สุดยอด
ตีน้อย100 โลได้ปลาตองมาฝากครับพี่น้องเพิ่นเสือเบ็ดถึงกระทือ
จาก
3 มื้อ 4 มื้อแล้วเพิ่นเสือ
จากกิโลเหรอครับพ่อนี่ครับ
เพิ่นว่าโลนึง
ฮะ
ได้โล
แม่นบอกครับพ่อผมแม่นอยู่โลกลัวเหมือนดีครับนี่ครับ
แม่น
เฮ้ยมันบางเด้
เพิ่นสั่งมาแล้วมะ ได้โลนึงพอดีลุงหน่อยเพิ่นว่า
โอ้ย
อุ้ยอันนี้งาม
เฮ็ดลาบ เฮ็ดลาบ
เข้าไป
หนึ่งสอง
เฮ็ดก้อยสู้กินได้
ใส่เข้าไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เด้อเพิ่นว่า พอน้อยก็เลยละเอ็ด ไว้ทาหลานครับแต่แล้วให้ลูกเขยคว้าเก็ตทา
อันนี้นี่มันบอกจำนวนปีนบ่ครับพ่อ
ห่วยจักเด้อลูกอันนี้พ่อก็มีเคยสังเกต
แม่นบ่ครับ
ทางนี้ไม่แปดเท่ากันปะ
ทีเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ดอันนี้แปด
มันน่าจะเป็น จุ
78ครับพี่น้อง
ดธรรมชาติของมันนะ
งวดต่อไป
โอ้
<laughs>
หมดต่อไป โอ้โลนึงก็ถือว่าใหญ่เติบนี่เนาะ
พ่อจะจับน้ำนะจะอยากจับ
จับนี่ลูก
เอายังไม่ตายติ
โอ้
จับทางถึง
อ๋อนึกว่าตายแล้ว
ตรงนั้นแหละจับ
ระวังเด้อเขียวมันคมในซ้าย อ
แนวมันสั่นีคมเลยผมเด้
เอาว่างก่อนสัญญาณ
ของแท้กายกิเลียนเลยครับนี่ เดี๋ยวคั่วเก็ดกันนะครับผมรอ
อันนี้เราจะลาบเหรอพ่อเมนู
ฮะ
ลาบเหรอ
ลาบนี้เพื่อลาบสุกครับพ่อครับ
โอ้อัน
สุกๆเลย
ที่แรกเข้ากับเอ็ดดิบแล้วเข้ากับไปเอ็ดซุปบันนี้ลูก
ครับพ่อ
คือตอนก้อยกับลาบ
แบบลาบเหนียวที่เราเคยเห็นประจำเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวหนูต้มโครงมันให้
ได้ลูกต้มสดฮ้อนๆเนาะ
ได้จัดไปครับ
จ้ะ
แต่พ่อกำลังคิดว่าละเอ็ดเป็นแบบก้อยหรือแบบลาบดีเนาะแต่กำลังคิดอยู่
เอาแบบลาบเหนียวบอก
ครับ
ลาบเหนียวแล้วก็โค้ก็แซ่บด้วยเนาะลูก
จ้ะ
แต่ว่าแบบเฮ็ดสุกเป็นควรเอามาปรุงสิหรือว่าเป็นสูตรใดแน่พ่อจำบ่
โอ้อันคือปรุงดิบ
อ๋อปรุงดิบ
จังใช้เขาเห็ด
แล้วไปคุ
คือจัง
อยู่ไหน
ไป
เก่าเฮาเฮ็ดอยู่ประจำ
แมน
ครับ
ตำไส้โครงน่ะ
มันละแค้นเศร้าเงาดีเนื้อมันละอันนี้ดีแต่ว่ามื้อนี้เรามีได้ฟักถึงดุแล้วครับแล้ว
<laughs> ครับผม
คือเอาเกล็ดเอาแล้วก็แล้วขูดเอาแต่เนื้อมันครับ
ขูดเอาแต่เนื้อ
ครับ
แล้วส่วนเป็นโครงกระดูกโครงเพื่อลูกไปต้มครับต้มส้มสดฮ้อนๆครับ
น่ากินจัง เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวแล้วให้ลูกเคยซอเกล็ด
เดี๋ยว
จะก้อยอันนี้กินคู่นะคะ
ทาด้วยครับ
เจ้าของ เพิ่นไปอาบน้ำอยู่ครับไอ้มุ่นไปอาบน้ำอยู่บ้านจอมทองอยู่ครับ
เจ้าของปลาไว้อยู่ กินอย่างเดียว
เพิ่นเอาปลามาส่งแล้วเมื่ออาบน้ำก็ได้ลุงน้อยเพิ่นว่าเดี๋ยวเรามากินน้ำเพิ่นว่าได้ตัวสนอลุงก็ละอาบคือเดียวแล้วตอนนี้ได้เปลี่ยนชุดอยู่
ครับผม ครับครับ
ครับลูกเขยซอกเก็ต ไว้ทาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้เก่งคนรุ่นดีเถอะ วันนี้พ่อน้อยก็ละสำเร็จเนื้อมันออกครับวันนี้เอามาลาบแซ่บๆสู้กินครับพี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อครับลาบปลาตองมานี่ ลูกเตรียมเครื่องปรุงไว้ทาเรียบร้อยครับ ผักกับกับเพียบครับ ข้างคุณกับลูกสาวกำลังย่างผัก ขั้นจองอยู่ครับพี่น้องโอ้คือหมานแต่แฟมมื้อนี่ โอ้ยคน ได้การได้การ <laughs> แฟมเพิ่นไปยามตรง โอ้แล้วคือน่ากินแท้ลูก
จบหรือยังเนี่ย
พระอาทิตย์โอ้
จะก้อยนะเนี่ยไม่ใช่ย่างธรรมดานะ
โอ้ ย่างก้อยบ่ลูกมื้อนี้โอ้ยก็สุดยอดเลยแหละ
โอ้ย เห็นเขาเห็นในติ๊กต็อกอยากกินน้ำเขา
บอกโอ้เอาสันเดี๋ยวพอละเอ็ดโคปลาก่อนเด้อบัดนี้
จ้ะ
เฮ็ดไม้อิหยังล่ะครับพ่อน่ะ
เพราะว่าละอันขีบหนังมัน ลอกหนังออกไหมลูกเดี๋ยวนะถ่ายจังหน่อยก่อน
อืม
นะคิดว่าได้การแล้วล่ะบัด
นี่ครับ เบิ่งวิธีการลอกหนังพ่อน้อยครับผม
มีเศษไม้ไผ่อยู่หั่นปะ เดี๋ยวหาหีบปิ้งมีได้ตัวนี้แล้ว
อ๋อ
ถอดเสื้อให้ป่า
เฮ็ดแบบนี้นี่เองเพราะว่ามันดึงยากเนาะครับปลามันตัวใหญ่ครับผม
แม่นลูก ปลาตัวใหญ่ได้คันเราจับดึงแต่ละมีได้เราต้องอิวซะก่อน
ครับ โอ้ย
อิวไปสักหน่อยนึง
ครับ โอ้พี่น้องเบิ่งปอกแห้งเติบหนึ่งเด้อครับผมพ่อน้อยเพิ่นครับ
กัดเหี่ยวกัดคางเสือเขียวไปเลย
ครับ <laughs> ตัวนี้ต้องซอยจักหน่อยครับ
เอาว่า
จึ๊บ
มันลงมาติดกับนี่มัน
แต่ว่าเนื้อสดๆใหม่ๆเด้อครับปลาเป็นๆโอ้คักขนาดงาม
ไปละบาท
ไปแล้วครับ โอ้นี่ครับจำไปใส่แล้วครับพี่น้องครับผม
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อยู่อันนี้แล้วครับ
ตอนแรกเรานึกว่าจะจับขีบแล้วก็ดึงโอ้ว่าหมุนจังซี่
มันตัวใหญ่เลยปกติคันตัวน้อยเฮาก็ขีบดึงปี๊บได้อยู่
เป็นการพุ่น
ตัวใหญ่ก็ต้องค่อยลากไปตรงนี้แหละครับ
ให้พ่อน้อยปอกแล้วนะครับ หนังมันนี่เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่ครับพ่อครับ
เอาไปต้มส้มแล้วลู
ครับ
กสาวว่าละต้มส้มสดร้อนๆเนาะพ่อห่วยได้การเลยแหละ
เฮ้ ย หม้องแซ่บมันนี่เนาะครับเนาะหม้องมันมันนั่น
เนื้อมัน
ตรงหลังห้องน้ำเป้า
นี่ครับ
ทางนี้บาดนะครับ
ปลาตอง <coughs>
ว่าพ่อมีปาดไว้มีได้ปาดลืมแล้วนี่เนาะ
เบิ่งสีเนื้อมันครับผม พู้นน่ะอุ้ย
งามน่ากินขนาดเลยครับพี่น้อง
อย่างคักครับ โอ้
โอ้ ซิเซตา
ลบ
หนังมันพี่น้องอันนี้ วันนี้ กันละขูดเอาเนื้อมันครับพี่น้องเลยแต่เนื้อมันใต้โบงนี่แหละครับ
สวยค่ะ
ขูดทั้งทีละก่อนพี่น้องเรามีเห็นมัน โอ้เนื้อแน่นอยู่ ครับ
โอ้โห
เรามาลักษณะนี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวตะขูดเอาเนื้อมันกันเด้อครับอันนี้
หม้องใหญ่ๆนี่เราก็ขูดหมดเลยเลยติครับพ่อครับเราบ่แล่เอาบ่ครับพ่อ
แม่น ลูกเขาก็ คอยขูดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวมันเข้ามาเรื่อยๆตลอด
อ๋อ ครับ
มองเลยขูดไม่ได้ดีเข้าไปเนี่ยอุ้ย มันล้นซ้อนตัวนี้
ครับบ่เป็นหยังครับพ่อ
ครับเนื้องามปะครับ เสือกระสามใหญ่เลย
หันมาฟังทางนี้นี่บ่แม่นไผไกลไผไกลดอกครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งขอนมอดอยู่นี่แหละครับผม
ก้อยผักกันจองจ้ะ
ก้อยผักกันจองบ่ครับซ้าย โอ้ยแต่แซ่บนะครับ โอ้หอมครับหอม ขอซิมหน่อยบ่ครับ
เดี๋ยวก่อนชิมไปเอาปรุกเกลือให้นะ ถ้าไหนใส่เกลือ
เรียบร้อยนะครับ
ต้องชิมเลย
ระวังสิระวังรอพ่อน้อยขูดไอ้
อู้ชิมคำใหญ่แท้
ปลาครับผมขออนุญาตชิมนะครับ อืม สุดยอดเลยได้ แซ่บ
บ่ต้องกินก้อยงัวมันเปลืองกินก้อยผักกันจอง
<laughs> ตอนนี้ก็ลือเนื้อใกล้จะหมดแล้วครับ
ยังเลาะหางมันเลยละครับพี่น้องจะขูดหญ้าจักหน่อยครับ แต่ก็มีกลางซี่โครงมันติดออกมาเนี่ยอยู่ครับวันนี้ก็เราไปฟักอีกครั้งนึงครับเดี๋ยวเราให้ลูกเขยฟักให้ละเอียดก่อนครับ
เอา ปุ๋ยหน่อย
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หั่นผักหั่นผัก
หั่นผักจ้ะ ให้พ่อใส่ลาบมีต้นหอมผักชีหอมเปรย์หัวหอมแดงสะระแหน่จ้ะ
เนื้อมันคืองาม
สดๆกัน
เอาย่างละเอียด
ทางนี้ก็
แล้วครับ ย่างละเอียดเติบเพราะมัน
ลูกเขยพ่อใหญ่น้อยจ้ะ
โอ้
มีกลางหน่อยเนาะ
เพื่อนต่ำก็ได้ดอก โอ้เว้าดีแท้
อันนี้ลูกเขยจ้ะอันนี้ลูกไผ่จ้ะ อันนี้คนงามจ้ะ <laughs> ช่วยกันคนละไม้คนละมือจ้ะ เจ้าเมฆกวนเรือนอยู่จ้ะ
ฟักแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ลูกเขยกำลังหั่นโหข่าเสื้อน้ำจักโหสองโหครับหอมๆสีซับๆจักหน่อยเด้อลูกเด้อ
ครับ
เวลาเราเป็นลาบโคแล้วจะได้หอมดี โอ้เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องมากิน ลาบปลาตองนำกันเด้อครับมื้อนี้ แซ่บๆตอนเช้านี่แหละครับ ได้แล้วล่ะมาลูกบาดนี้ เอาเสื้อซกโลดลูกเอาเข้าโคกโลด
โคกเลยบ่ครับพ่อ
ผู้ไทยว่าซก
ซก
<laughs> ลาวว่าโคก
ซกเล็ก
ซกเล็กแต่ว่ามันยิ่งฟักยิ่งเด้งไหมครับพ่อยิ่งเด้งยิ่งแบบ
คันมันละเอียดแล้วมันยิ่งอันเด้งยิ่งอันนี้ได้ลูกเนื้อปลาตองนะมันเป็นก้อนเป็นอันนี้เด้งขึ้นเลยเวลามันละเอียดคักๆบัดนี้กระปรุงแล้วครับพี่น้องบัดนี้
ยิ่งแบบฟัก
เสิร์ฟน้ำลงไปจังหน่อยก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้คนง่าย ประมาณนี้แหละครับ หามีพออย่างละเพิ่มนิดหน่อยครับคันมันเหนียวเกินไป
อ๋อ จังคนง่ายคันบ่ใส่น้ำเข้าไปนี่คนยากบ่คักเด้เนาะครับ
ห่วยคนมีได้เลยเลยลูก
ยกสากก็ขึ้นเลยได้จ้ะ
<laughs> มันก็ติดตึกเลยเด้
<chuckles> ปุ๊ ปุ๊จุเลย
โอ้ปลามันหลายเติบต้องใส่เกลือประมาณนี้แหละครับ ปลาตัวละโลเลยครับ
มันปุ้ยปุ้ยเป็นแหมนเอาใบบักกูดให้พี่ชายนะโอ้ยเดี๋ยวต่อเสียงหน้าหน่อยฮะมีอะไร
ข้าวคั่วหอม
ไม่ต้องอะไร
ครับประมาณ
ๆอันนี้ต้องขอบคุณไอ้มนตรีน้อยร้อยโลนะครับ
เพิ่นเมื่ออาบน้ำจังหน่อยก็มาแล้ว
จั่งใดก็ฝากติดตามให้แหน่เด้อครับช่องมนตรีน้อยร้อยโลครับเดี๋ยวตำสิขึ้นลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างเด้อครับเด้อ โอ้
จัดโสดเลยได้ครับ
จัดจี๊ดจ๊าดเลยครับพ่อ
แมนนี่ก็ยังละเพิ่มอีกเลยครับเพราะมันปลาหลายเติบ
จัดอีกนิดนึงเนาะครับพ่อ
เอ็ดเผ็ดเลยเถอะ
แมนขั้นมีเพชรมันมีแสบด้วยเนาะ
เผ็ด
อีกจังน้อยสิเนาะ
แหม ถ้ามีเพชรมาและค่ะ
<laughs>
ถือว่าสองซ้อนใหญ่นี่แหละครับ
ครับผม
อย่างชูรสครับบัดนี้
ชูรสน้ำปลา
ชูรสนิดหน่อยครับ
<coughs>
สากตรงสากใหญ่เลย
สักหน่อยบ่ได้บ่ครับ
บ่ได้
ประมาณนี้แหละครับ
บ่เหมาะ
เป็นหยังคือ
บ่เหมาะสม
<laughs> มื้อนี้ตากล้องไปธุระตั่วครับพี่น้องครับผม
เพื่อนเพิ่นมารับไปใส่บุ
เลย แม่น ตามประสาวัยรุ่นล่ะครับผม อันนี้นี่
เอาใบบักกูดเข้าไปบักนาว
น้ำปลานิดหน่อยครับ
น้ำปลา
ปึ๊บ
น้ำปลา
เพิ่มความนัว
ต้นแล้วต้นบักกูดที่เถียงหน้าหน่
ต้นนี้ดิ
<coughs>
อยพูดแหม่
ต้นใหญ่ๆไหมลูก
อ๋อ
<laughs> ต้นใหญ่ๆสูงๆนะ
บาดนี้ก็
ยั่วจากหน่อยก่อนเนาะ
ขายพูดคือไปเก็บได้เร็วเหรอ
นี่ครับ เอ้ยหอมข้าวคั่วครับผม
โอ้
ให้ตำให้ฟูได้พอ
แต่ว่า
เอาอิหยังใส่แต่บ่เข้าใจสำนวนนี้ครับ
บอกเราสู้จะฟัง
นิทานตัวลูกมันเป็นนิทานกล่อมเด้พ่อเฒ่ากับลูกเขยเพิ่นเฮ็ดลาบปลาพ่อเฒ่าก็ส่งหิวข้าว
ครับ อา ครับ
บัดนี้ลูกเขยก็คนแล้วก็เทน้ำจอกใส่คนบัดนี้มันก็ขึ้นแฮ่งคนแฮ่งขึ้นได้พอ
อา อา <laughs>
<laughs> คนอยู่หันแล้วอะ
<laughs>
<laughs> หน่อยนึงก็แฮ่งคนแฮ่งขึ้นได้พอ
ครับ
หิวข้าว
เออ
ลูกเขยเพิ่นคนมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
เออครับ
เติมน้ำเข้าไปมันก็ไหลขึ้นมาเรื่อยๆเด้ครับแล้ว
ครับ
ก็ล้นขึ้นมาแล้วก็ฟูขึ้นมาเลยครับเนื้อปลา นิทานกล่อมเนาะตำก็เลยสงสัย
อืม
<laughs> เป็นหยังไส้เนาะ
บัดทีนี้ พ่อเฒ่าเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้ครับ
อ้าว ขั้นตอนต่อไปพ่อก็จะลืมนะมันแต่หึงแล้วเด้นี่
อ๋อ <chuckles> อันนี้เป็นสำนวนเป็น
อยู่ได้ยัง
สั้นๆเนาะครับเนาะเป็นแบบสั้นๆ
ยังหลับปลาตองค่อยกินพอรถ
<chuckles> อ๋อแต่ว่าอันนี้บ่แม่นลูกเขยเป็นผู้เฮ็ดครับ <chuckles> อันนี้พ่อเฒ่าเป็นผู้เฮ็ดครับพี่น้องครับผม <chuckles>
ชื่อได้เป็นท่อนไป เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ได้ดูในช่องมัน นิทานกอมเด้ยังมี
ครับ
แต่พ่อก็มีได้เบิ่งแต่หึงแล้วล่ะเบิ่งแล้วก็มีค่อยจื้อครับก็
เปิดเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ๊ย ตาแซ่บบ่ครับ
ครับจังน้อยอย่างละเสื้อหอมด้วยครับเสื้อหอมเสื้อลูโดดครับ ตอนนี้ละตีให้มันเหนียวให้มันได้ก่อน แต่ว่าก็เราเอาอันจองมาคาโรนี่เท่านึงเลยครับมาบัดนี้ใส่จองเลยนะครับพี่น้อง
ทับพี่ครับผม
พอเราตำให้มันเฮาเดียวแล้วก็มาคาโรนี่ครั้งนึงครับ
เป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นลูก
สีแดงโอ้ยโตย ไม่สีแดงเขาเอิ่นมายังไง
สีแดงต้อง
<laughs> อองตอง <laughs> นี่ครับ
มันละขึ้นนี่ดีตัวนี้แห่งคนแห่งขึ้นเสื้อน้ำอีกจังน้อยก็ได้ครับพี่น้อง
<laughs>
บาด นี่ก็ตีจนมันเนียนหมดแล้วครับพี่น้อง
เห็น เห็น
ขั้น เฮาตีมีเนียนเวลาเฮาไป เอ็ดซุปโคมามันเป็นคลอนแคลนไม่รู้
ครับ
มันมีเนื้อปลามีแตก
ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นคนนี่คนไปโดนๆบ่แม่นว่าบ่ใส่แห้งนะครับนี่ การอยู่ครับแต่แม่นตอนมันเหนียวๆนี่เอ้ย แต่ว่าก็ต้องเติมน้ำเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะครับ
ตีเครื่องปรุงให้มันเข้าไปในเนื้อปลาครับเพื่อมันคลุกเข้าเดียวดีๆครับ
เห็นมัน
เวลาเฮาไปเอ็ดซุปมันยังแซ่บครับ
ครับ
บางคนเพิ่นก็กินดิบอยู่เด้แต่ว่าพ่อน้อยมีได้กินดิบหรอกครับปลากินแต่ ซอยจุล่ะครับ
ครับ
<laughs> อันซอยจุพอได้
พอได้อยู่ที่ครับ หันมาฟังทางนี้ครับผม ไส้หน่อยกอยใจกำลังซอยผักครับผม
ต้มปลาจ้ะต้มปลา
สิต้มโค้งปลาสวายครับ
หืม
โอ้แม่น
บอกไปตำปลาตำดงไป
ปลาตองกาย <laughs> นี่ครับหมอฟดบุบบุบบุบแล้วครับนี่ บ่เห็นหอดโตปลาครับผม โอ้ยมาแล้วครับผมนี่เจ้าของปลาครับ
คนตีน้อยร้อยโลพายเขา
เจ้าของปลามาแล้วนี่ครับฝากติดตามไว้ด้วยครับ
โอ้ลืมบอกเพิ่นว่ามันพายเขา เข้าไหล
<laughs> สองไอ้มนตีน้อย100 โลครับผม
อย่างเราก็ยิ้ม
โอ้ยลุงก็ลืมบอกเข่าไหลคือหยัง
โอ้มากินเดี๋ยวจะเป็นข้าวเย็นครับผม
บอกโอ้มันจะเป็นข้าวเย็น
<laughs>
เอาแต่ ผ่านหำเพิ่นกำลังตามมา
นี่ครับผมไอ้มนครับนี่แหละครับเจ้าของปลาครับผม
สวัสดีครับ
นี่ ฝากติดตามเนี่ยนะครับช่องมนตรีน้อย100 โลครับผม นี่ครับแม่หำกำลังมาครับ
โอ้ทางเฮ็ดหยังลงหน่อย
เออ
เห็นแล้ว
มีท่านกล่อง
<laughs> นี่ท่านก็
พ่อเฒ่า
เมื่อกี้ก็ว่าเรื่องนี้แหละครับ
โอ้
เบิ่งในนิทานกล่อมวะ
ครับลูกเคยถามจำว่าได้
นี่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
คักมันไหนนะจื้อได้แต่ว่าแห่งคนแห่งขึ้นนี่แล้ว
พ่อเฒ่าทาโดนหลายดึกตกลงให้นะเสียง
ไอ้
โอ้
อ๋อดีเลย
มาสรุป
จำชื่อได้ดีเว้ย
เอานี่มีนิทานกล่อมอยู่นี่
จังว่าแล้วลุงก็
อีพ่อแล้วจื้อบ่ได้ว่าสรุปแล้วพ่อเฒ่าเป็นยังไง
จำมีค่อยได้ อันนี้ หอมแดงครับ อันนี้หอมเปียครับอันนี้ผักชีหอมครับหอมแดงแน่ครับ
ว่ามันเป็นขี้ตุ่มหม้อ
เสิร์ฟลงไปนี่นะครับพี่น้อง
โอ้ย
ใบสะระแหน่นำจังหน่อยครับโอ้เอาไว้กับนำจังหน่อยนี่แหละเอาพอมีกลิ่นหอมครับ มีค่อยหลายครับสะระแหน่ มา โอ้ยหอมเงินอีก
ชื่ออะไรอยู่
โอ้นึกว่ารถพี่น้องไอ้บัน
ติดใส่ฝาเป๊ะเลย
สิว่า
<laughs> ติดอีหลีได้มอนรุ่นนี้ติดฝาเป๊ะเลยเด่น
เอาเบิ่งกันนะ
สิจะบาเปะวะนี่
ลาบปลา ข้าวการค้าแบบว่า
ครับ
เพื่อนไม่น้อยนี่ดิ
รุ่นนี้ขับเข้าหาดคาอะไรนี่ ทางทำมันวะ
โอ้แต่หยาด
นี่ครับ
โอ้ได้การแล้วปานนี้ลูกเอาหม้อมาลูกบานนี้
ได้ที่แล้วครับ
ก็สิกินสองคนก็สิปรองปะแนงอยู่หั่น
เดี๋ยวดัดอันเอา
น้าโอ้บ่มาเหรอ
ดิบไว้จากจานกันเด้อครับเพราะว่า
บ่พาพญาข้ามไปหาหมอบ่
หามี ผู้มักดิบครับผมแซ่บขนาดนี้
ครับ โอ้เด้งอีหลีสิใส่ฝาเฮียนติดเป๊ะเลย
โอ้ยเหนียวตึกเลย
เหนียวใส่
ขนาดนี้แหละครับวันนี้เอาไปเอสซุป
นี่จะเอาไป โอ้ไปลวนให้มันสุกครับผม ปลาตำก็บ่กล้ากินดิบปานใดครับผม
แต่ว่า
แต่ว่ามักไผมักมันเนาะครับเนาะ
เป็นตาแซ่บขนาดนี้ เบิ่งสีสันโลดครับพี่น้องน่ากินขนาดเลย
เอ้ย
โอ้
เด้งครับขนาดครับ
โอ้ยใส่แหงปากเตือยอยู่ยังมาซ้อมไก่
<laughs> ต้มปลาก็สุกแล้วล่ะครับฝีมือกฐินหน่อยครับผม
เอาซิมพอจ้ะซิมไหมนะ
บ่ซิมหรอกครับแซ่บแล้วครับนี่ครับตั้งแต่สีหน้าก็เป็นตากินแล้วครับ
อันใส่บักขามดิบนะบักขามส้มมันก็เลยเป็นสีอวดตัว
อ๋ออะ ฟังทางนี้ก็พอหน่อยก็กำลังสิล้วนครับผม <coughs> จะแซ่บบ่พี่น้องลูกโดดอากลากเลยครับนี่
เดี๋ยวเขาไว้ปุ้ย10 โมงแล้วเด้
วันนี้เราพลิกด้านก่อนเลยครับพี่น้อง แต่ว่าพอน้อยก็น้ำเสือคนมอน้อยนึงอยู่ได้ครับ
เอาเป็นหยังพ่อคือบ่คนเลยครับพ่อ
มันมุนมันแตกตัวลูก
เอาคันมุนแตกแล้วมันจะบ่แซ่บบ่ครับพ่อ
มันมีหน้ากินตัวลูกแซ่บคือเก่ารสชาติคือเก่าแหละแต่ว่า
อ๋อ มัน
สีสันมันมีได้
อ๋อ
<laughs> ต้องเอ็ดเธอมันสวยงามจังหน่อยลูก
ต้อง
เพิ่มเป็น
บ่คนต้องเอาเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วพลิกเอา
คือเฮาทอดไข่นี่นะคันเฮาคนม้วนอะไรก็ได้แต่ถ้าเอ็ดทำเป็นแผ่นมันดูดีมันน่ากินไหมลูก <laughs> คล้ายๆเดียวแหละครับทอดไข่
ครับ อ๋อ ครับผม ครับ
ตอนนี้ก็เราปิดฝาหม้อไว้ได้ครับพี่น้องบัดนี้ เปิดเบิ่งกันหน้าพี่น้องบัดนี้พอพลิกด้านแล้วบ่
อื้อฮือหอมครับ
เป็นเลยน่ากินบ่ลูกบัดนี้ มันเป็นก้อนเลยได้ครับคือไข่นี่นะ
อ๋อ ครับ
แต่เดี๋ยวก็เฮาทอดไข่ละลูก
คันเราเฮ็ดมันหมุนมันก็คือจั่งขั่วไข่ล่ะครับ
คันเฮากระล่นกระล่นเลยกับมุนเอเล่ปันโคไข่ละครับ นี่ปึ๊บ เอาไว้สักพักนึงจนกว่ามันละสุกครับ
ก่อนแล้วเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ก้อนละ100พู้นเด้อครับนี่ครับ
<laughs> บวงไหมแม่ลูก
แอนแอนแอน
ก็สิซิมกันนะบัด คือละสุกแล้วล่ะครับพี่น้องว่ามันเคย20
เขาจ้างกวาดบ้านพร้อมกันเลย
นาทีละค้างไว้อยู่นี่ โอ้จะน้ำจะแห้งพอดีเลย
คือรวมเหมาเลยว่ะ
กวาดมั่งอะกวาดเจ้าของมันเป็นหู้ออกไปไหมไอ้
โอ้สุกดีขนาดครับพี่น้อง
กวาดเงิน
ใช่ว่าสิไล่ออกอยู่
มาอะไรออกไหนเนาะแม่
จางหน่อยนึงลูก
ครับ
เจ้าขันเจ้าเยี่ยม
เติมจังไหนก่อนเด้อพี่น้อง
มันฮ้อนหมดเลยเอา
ได้การบัดนี้ ยกหม้อลงเลยลูกบัดนี้
ไทยเบิ่งขวดเหล้าขาวจึงครึ่งตัวผู้ติดตามหมอก็3-4 แสนอยู่เด้
เจอแต่ซอยจุแล้วอ่ะเป็กซะก่อนสิ
แต่เสียแต่ไส้
เอาไว้ทั้งหลังเขาเอามันละ
เป็กซะก่อนจะกินแซ่บ
เอาน้ำอุ่นๆกันนะ
ครับมื้อนี้ต้องขอบคุณไอ้มนตรีน้อยร้อยโลนะครับเด้อ
ครับ
ฝากติดตามช่องให้นี่นะครับ
มาเด้อครับ แฟนครับทุกมองทุกบอลจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
ครับเด้อกินน้ำกัน ลุยเลย
เมียนยับไปอีกไอ้ต่ำเลย
ลาบเหนียว
เอา
อ้าวคือเป็นตาแซ่บแต่ว่า
คำ
เอ้ยลาบนี่ลาบเหนียวดิบด้วยครับนี่
เอา คำใหญ่ๆเลย
แซ่บครับ
รูโดดเท่านำเด้อมันยังคัก
เมฆเอาไปเขามาหา
เอาลูกโดดเขาน้ำ
นี่
นี่
ให้ต่ำนั่งฮะ
อย่าลืมนี่คู่กันเลยนี่
เอาที่เขามาทางคน
ดีเด้อมาลินไหมมาลินฟ้าเฮา
โอ้โหเสียงหยำลูกโดดครับ
ครับสุดยอดเลยประกาศหินอยู่ทางล่าง ฮะพอน้อยกับเราทางนี้คือเดียวรอ
เสียบเพื่อเกาลงหน่อย
แซ่บพอดีอยู่บน
มา
ครับ
นั่นมน
อีกกันนะ
อันนี้สุกเลยครับพ่อครับ
คักเลยนะ
มีสุดครับ
เอามากินใหม่กลับมา
มาเด้อครับมาเด้อครับบรรยากาศ
มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันเด้อ
สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ครับเบิ่งนะครับอึมครึมอึมครึม
แซ่บบ่
มาเด้อครับมาเด้อครับ
เหลือเชื่อแต่ว่าสมบ่มีกินมันบ่
ครับ อันนี้
กินสม
ก้อยผักกันจองลูกสาวครับฝีมือลูกสาว
ขม ขมเยอะ
โอ้ยได้ปลาตองคิดพ่อตะลุงหน่อยแล้วไปน้ำกันคือเฮ็ดดีแท้สำหรับ
ใช่ปะ
มัน
ครับ
แซ่บดี
กระเทียม
เอ้ยอันนี้ใส่ยำ มันลงกัน อะไรปะ ไม่ใช่
เผลอๆมันแรงถือปลาข้าวบ่จักน้ำมันเชี่ยวมันสิมากินปลา
โอ้ย ขันปลาขาวกับจัดอีกแล้ว
ไอเอิญใต้ไปจับเบ็ดให้ด้วย
โอ้ลงจับได้บ่น้ำแห้งเลย
ผักชีหอมลุง
ไปให้กำลังใจได้อยู่น้ำแห้ง
พอดีเสื้อเลยได้ผักชีหอมนะอยู่นาน มีต้องยันแหววะนี่พูดได้ละ
ก้อยใส่มาสมเลยติ
แมน
หวังผลอยู่
ตากล้องสิลงไปน้ำกันลอยน้ำบ่เป็นตากล้องก็ได้
อ๋อครับ
โอ้ยน้ำยั่งมันเป็นตะยานแท้เนาะครับ โอ้ยคือแซ่บแต่ต้มโครงกระดูกมันก็ได้
แซ่บอยู่
ว้าวสุดยอดพี่น้องเลย
มันต้มหัวปลาข้าวมึงได้เนาะ
เดี๋ยวเขายังเราได้ต้มสักมื้อแล้ววะ
หามาที่หรอ
ตามหลามา2 ปีแล้วครับเขา
ใช่เรียนเห็นเต็มสูตรเลย
เดี๋ยวต้องมีมือมัน
เป็นใจคลิปอยู่ซองนั้นไปแล้วก็นมต้อมบ่ไปแล้วก็
ต้อมคนทำมาหากินครับ
อ๋อต้อมคนทำมาหากินเนาะ
11 โลสุดยอดเลยเราใส่เบ็ดปลาข้าว
โอ้ย ภูมิใจนำเล่าขนาดเด้เห็นแล้วเราอุ้มสินี่เนาะ
นอนบ่หลับอยู่เป็นเดือนบ่ใช่
อุ้มคือกีตาร์นี่ คืออุ้มพินอุ้มกีตาร์เนาะโอ้ยว่าจะอ่อนเด้ซะเนาะ
ปรากฏครั้งเราได้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะมีแต่รุ่นพี่เนาะ
สุดยอดสุดยอดประทับใจขนาดเลย
สู้กันได้เลย
สุกก็แซ่บอีกแบบหอมเนาะ
พอจำเพลงแล้วล่ะ
เอาหลายคำแล้วลูก
เพิ่มมา
ถึงสบายมาก
น่ารักค่ะ
มาดินฟ้าเนี่ยกินได้ทั้งดิบทั้งสุกแล้วครับพี่น้อง เมื่อวานนี้แฟนครับ อยู่ประเทศจีนส่งเงินใส่กบแงบกบมาให้ลุง
โอ้ไปลองเลย
10 กว่าหลังเดี๋ยว
ฝนเศร้านี่
จังหาปลาเข็งมาเสริมเดี๋ยวแล้วห้อง
ฝน
โอ้มาเด้อครับ แฟนครับผู้เพิ่นส่งเงินใส่กบแงบกบมาเมื่อวานนะครับเป็นแฟนเพิ่นนะครับ
เอาไปลองเลย
อยู่ประเทศจีนนะเมื่อนี้กิน ลาบปลาตองครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ทุกมองทุกบอล มีเคยได้กินก้อยอัน ดอกฟันขันจองจากเจอลูกสาว
แซ่บอยู่ ว่าถามสูตรเพิ่นอยู่
มีอะไรก็ใส่ไป
ลองเบิ่งกัน
ก็อาจว่าลองใส่น้ำปลาด้วย
ได้สูตรมาแต่เชื่อลูก
ใส่เกลือบ่
จ้ะ ฮะ
ได้สูตรมาแต่เชื่อ
ในติ๊กต็อก
โอ้ บ่แม่นหรอ
อือ
ได้การเข้าท่า
ปิ้งแล้วมาก้อยสิ
แม่
ต้องก็ได้เงินนะ
โอ้จักเหนียวบ่เหนียวครับได้จับจานไว้อยู่
ของเขาค่ะ
บอนสิติดขึ้นน้ำข้ามเข่าไหมจาน
ใช่เนี่ย
พอดีว่าละหลานลาบดิบ
ครับพอดีเลย
เป็นไรขั้นทำ
พอดีอยู่ครับ
โอเค
ไปนิ้วก็ไปขายของแล้วก็บ่มีหมู่กินแล้วซั่นดอกลาบ ปลาตองเหนียวนี่ซั่นดอก
เดี๋ยววันเดียวเขาไปตารางเฮือนเพิ่นบ่เห็นรถจอด ไปขายของ
ครับ
แซ่บบ่ปุ๋ยลูก
แต่ก็ใครกิน
ลาบเหนียวแต่ว่าพอ
โดดมานะ มันจะเป็นบางน้ำหมู
เรียนหันเลย
คือหมายว่า
เรียนไปกินน้
ถ้าแต่แง่ท่านทำ
อันต้มปลากับอัน ลาบผักกันจองเพิ่นคักอยู่กฐินหน่อยเพิ่นก็
ำก็จะน่าเห็นได้ไหม
หอมมันใบกะเพราห่วย
พอตูถ้วย
เอาอันนี้ใส่มันสิเผ็ดตื้มกันบ่ล่ะ
หลานแสนแนวอยู่แล้ว
ทางลงหวยลงค่ะ
งุบไปทางหน้าใครอยู่มันมีเตียงอยู่หงายหลัง โอ้ พริกขั่วพริกทอดบ่ธรรมดาตัวนี้
มีความหอมน้ำ พริกเผาเนี่ยครับ
แม่นครับ แซ่บอยู่
คนเสียบมากเลย มากกินดิบเลย
เจอพี่น้องมากินน้ำเด้เนาะมีแต่แนวแซ่บๆครับ
ครับจักสิลงหยังครับมีแต่อันคัก
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหมองทุกบ่อนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้ผม พ่อน้อยซอยเดิมถึง มนตรีน้อยร้อยโลครับแล้วก็ขอฝากช่องของมนตรีน้อยร้อยโลของหลานพ่อน้อยแม่ปางเด้อครับผม ถึงผ่านผำถึงลูกชายลูกสาวครับถึงลูกสาวถึงลูกเขยครับมื้อนี้
ต้องยัง มันต้องยังเนี่ยมันกินน้ำเขา
อันเลยบ่ลูก โอ้ <laughs> ช่องของพ่อนี่ละช่องของพ่อน้อยนี่ละขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
มีแต่แนวแซ่บๆ